การตักท่ายใจพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะเมื่อนี้การเดินทางมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเลยมาทางป้าล่มเนาะทางป้าจากมาขีนะ้ี่ี๋ยวนี่พี่น้อง,องไอ้น้องเข้าบ้านเน่าหลายพนมาทาง,งาสวยดีนะอยู่เนาะทางล่มทางป้าแบบจะป้านผายล่มผายล่มมดบ้านพี่น้องเลยโอ้หน้าพุม่มย่านป้าหกบุญโอ้ยแบบนั้นหายกบก จะนัผ้าแต่พอบ้านพอนี่เนาะป้นพีน้อยเกิดตอนนี้กัาล่งทางกําลังลงมือนะทางทางบ่อนป้านผายรูมพีน้อยนี่ห้องนี่เนาะห้องต่อหน้านี่หม ออตอนนี้ก็เลิกงานแล้วพี่น้องกําลังเึ้นกินข้าวนะพี่น้องกินข้าวสามขีดมา,มาพี่น้องกินข้าง่ายนํกกันเนาะ

กลังก้องกี่ไม้ตู้ละกมาเอากีกมัาตั้งเลยมาต้มาตั้นี่จะคุณเ้ยหลายข้าแล้ข้าจะคุณมาไม่นานมาไปแน้วก้อยฟ้าใช่มดแดงใช้พีกันบอดเลยเชื่อแล้วพีพีพีอเชื่อพีได้ผมกุมมั่ลำเลยนี่เนาะมันนี่แม่เราในใจยังไม่เจอเราเห็นแต่เช้าท่ถามด้วยนั่งเก่งไม่มาเนาด้่มา่

เจ้าอะไรเอ่ออาีี่จๆมาไหเขาอเป่าเต็มมากเลยเอบเ่าก็ไเลยไปแล้วเอบเปล่าไ้เอาเปนง่ายๆได้อยู่โว้น่นะอ้เอาเป็นปม้ของคนเม่า์มันายลลายเ่าฮ่า่าาเวมี ไม่ขาก็มไม่หเล่่มาก้นมข้มาเ่นย่ไปปข้าว้างไม่จังแล้วผมข้ามากินนี่ไจหอยบ้านม่บ้านเรากินเม่อน้นามล้านนี่เฮ็ดอ่น้ามนมาไมทักทายวเนา อาดิมีต่เบอร์มัเปชิปเต็มเต็มนูเอานเ็เต็มมเอเมือปืนห่วาไร่ับนุ่งมเลมอมีโคตงมาโคติอยู่โคตาตะลุยเอ่เได้เยเฮ้ยเห็นมโิมาขุดเลย้าบ่รอม่เลยมอมาโคติงขายเลยมอุดติง่าแล้วเอกชมนไปแ่เลย งานะครับกรจำเิ่วัดไลไม่งายเลยนะไม่ง่ยนะไม่เลยลุยแค่เลยใช่เราแค่เลยโอ้อลายู้เลนหลายนมาแล้วหลายทัวรอมาแล้วหลายคนมาหลายคนมาพี่าตรถรถฉับรับฉัหรับใสเนาะ <S <S เอเมย์มาเฉยยิงมูน้องน้ำเฉยยิ่งเป็นเฉยยิ่ี่เพื่อที่ได้หรอออเออะน้ำเลยดูพอจะน้ำมันมีย่านพมหมดเนี่ย่ะมีอ่จ้าพอเนย่านเพื่อได้จุเปยจะลายไม่ไดเพื่อได้ย่างพ่กินเอาไปพอกินไปผ่านเลยเดียว่านเลยเอาไมเพื่อได้ไมูปยังมาหักมาเราได้เพาะนาพมันกินกันนาได้ ่เบิ่งนาิ่งลังบ่ยังเห็ุเวกเด้โอ้ยเพว่าเด้อกตาถึงมากรเป็นต้นเด็บ่ซนบามนอยากมกรเดอเลยเบิงไดบ่มลงเือดเชีย่เอย่าากโคตรคเกิดอไรบ้งอีไรไม่ไม่เยีมากาเอาโย่หัจหาปลาเล็กทางปีกลางยินข้าวมรถมาเล็กน่เรียร้อยเลทหารสีงเร้อยเลยโอ้ยโอ้สิงมาเล็กไปสิงเอาไรไม่เออ พุทธเดยกินนี่ไดอกหมเนี่นี่น่าตื่ลายต่นอย่ไม่ได้น้ำผาอนใดน้ำสีกันัไม่ยินเลยมั้เออไ้ไหมด้วยได้กินอย่น้ได้กันป่านเลยอ้แต่ก็ไม่เอาคุณโบากังเว้นกับเพิกประคอใหญ่ผู้ื้นานไม่ยำกึนตอนนี้กินแล้วิ่มแล้วไนอนเนาะยังยินเล่ายินอยาดในบ้านฮัอในบ้านฮันะไปท้งอื่นเราบุาไปฮับเลยลีนเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็บะมีเร่องนองด้อเมื่อไรเชกน้ยปุ๊บจ่ายพนังนี่ยเงินบจางใดเลยบช่มันจะมี้าหนาที่จัดการที่อไ้วม่นะมันจะลุ่มไวละเราไปดนี้ดพี้